ตัวผู้เล่นเชลซีเนี่ย
ตัวตัวดีนะ
ผมว่าดีกว่าฤดูกาลที่แล้วอีก
เออ
ใช่
แล้วการมีลูกากูเนี่ยทำให้เหมือนกับว่าผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยมีความสุขในการเล่นเกมรุกเพราะว่าฝากไปแล้วเนี่ยไม่ได้หายเพราะไอ้ตู้เย็นเนี่ยมันสามารถพลิกไปเองมันสามารถส่งกลับมาให้เพื่อนหรือ
ครับ เออ
ยิงประตูได้ทุกรูปแบบตอนนี้ทำให้เกมรุกมีชีวิตชีวา
ครับ คุณฮิวแมน เอฟ ซี พี่เชอรี่ครับ
อ่า
นะครับคุณโจอี้บอกติดตามทุกช่องทางครับถูกใจครับ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะเขาเขาพูดถึงผมฮะ
เอ้าที่รู้แบบนี้ไม่ใช่เชอรี่เหรอ
ไม่ใช่ครับพูดถึงผม
โอ้
อ๋อ
เขาพูดถึงผมฮะ
อย่ามายุ่งกับหนู คือแค่หนูใส่ผ้าขนหนูออกมาเฮ้ย
คือตอนแรกนึกว่าเชลซีจะจบครึ่งแรกหนึ่งศูนย์ก็เลยใส่ผ้าขนหนูมาฉลอง
นี่มันแบบ ใช
ครับถ้าตั้งใจแฮนด์บอลบอลกำลังจะเข้าแล้วคุณเอามือไปปัดออกคุณเอามือไป
่
ป้องกัน
ใบแดง
มันมีโทษสถานเดียวมันไม่มีโทษใบเหลือง
My God
แบบนี้เขามีศัพท์เฉพาะนะฮะ
ว่า
กรรมการเขาแจกโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นครับ
เออแต่โปสเตอร์พร้อมลายเซ็นเลยสองเด้งพี่ตู้พักบอลเก็บบอลแดนหน้าได้นะฮะนี่คือจุดจุดดีอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นครึ่งหลังต้องบอกเลยว่าจะเป็นเกมแบบ
ฮะ
one way เลยเพราะว่า
ฮะ
ตัวผู้เล่นมันน้อยคนหนึ่งเนี่ยมันส่งผลหนักเลย
อ่า
นะแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องปรับนะฮะ
เพราะว่ายังไงก็ต้องเน้นรับไว้ก่อน นาทีนี้พอเหลือสิบคนแล้วเนี่ยหนึ่งแต้มก็ก็ก็ได้นะ
ฮะ ครับ
เอ้ย
จบเวลานะฮะหมดเวลาการแข่งขันที่แอนฟิลด์นะครับบิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีเสมอกันอีกหนึ่งครับ
โอ้ย โอ้ย
จบลงด้วยการเสมอกันอีกหนึ่งครับ เกมระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซี
เดี๋ยวก่อนพอแล้วมั้ง
เป็นแต้มใหญ่เอาพูดอย่างนี้แล้วกันเป็นแต้มใหญ่มากเพราะว่า
ใหญ่จริงๆครับอ่า
สี่สิบห้านาทีเล่นด้วยผู้เล่นสิบคนและลิเวอร์พูลเขาเรียกว่า
แค่คิดก็ท้อแล้วอ่ะ
เหมือนเอามือเนี่ยนะฮะ
อืม
จับเชลซีกดลงไปในตุ่มน้ำ
ครับ
อืมแล้วตูดก็กระดกขึ้นมา
ตูดก็กระดกขึ้นมา
อืม
แล้วก็หายใจทางตูดอย่างเดียวเลย
เออ
นะฮะนี่ยังดีนะเขาไม่เอาเขาไม่เอาถุงมาคลุมหัว
อันนี้นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคนละเรื่องเดียวกัน
คนแรกที่ผมชมก่อนเลยนะฮะคือโทมัสทูเคิล
ใครครับ อ่า
ถามว่าทำไมเห็นไหมฮะช่วงตอนที่เชลซีเสียจุดโทษโดนใบแดงไล่ออก
ครับ
มีผู้เล่นไปโดนใบเหลืองเหมือนกับจะมีเรื่องมีมีการแบบวุ่นวายโอลหม่าน
เออเออเออ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยผู้เล่นเชลซีสติแตกแล้ว
ใช
ถูกต้อง
่
โมโหและควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่แล้วเข้าไปห้องแต่งตัวผมบอกให้เลยว่าโทมัสทูเคิลพูดเรื่องนี้ก่อนเลยคือครึ่งหลังออกมาเนี่ยสิบคน
ครับ ครับ
ตั้งสติดีๆอย่าอย่าไปใช้อารมณ์
อืม
อืม
อย่าไปโกรธอย่าไปโมโหคือทุกคนหงุดหงิดผู้ตัดสินหมดและถ้าสังเกตให้ดีนะฮะเขาให้เวลาเล่นเกมสวนกลับเนี่ย เขาจะให้มาร์กอสอลอนโซขึ้นข้างเดียว
ใช่
ทางซ้ายจะขึ้นอยู่ข้างเดียว
ใช่
นะครับมาร์กอสอลอนโซจะขึ้นไปต่อบอลอยู่
แต่ขาขา
เด่นมากครึ่งหลัง
ข้างเดียว
ขาเขาเป็นอะไรคะพี่ขาเขาเป
อ่า
ขาเหมือนไม่มีแรงนะ
รี้ย
โอ้โหผมผมผมวันนี้ผมซูฮกมาร์กอสอลอนโซขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
ครับใช่
นักและขึ้นสุดเลยเวลาเวลาเติมเกมรุกส่วนทางขวาอัสปิลิเกต้าเขาไม่ขึ้น
ครับ
อืม
ถามว่าทำไมไม่ขึ้น ถ้ามาร์กอสอลอนโซเสียตำแหน่งโดนโดนลิเวอร์พูลตัดบอลได้กลับมาอย่างน้อยๆหลังเชลซียังมีสี่ตัวอยู่
ถูกต้อง
อืม
นะมีมีเซนเตอร์แบ็กสามแล้วมีอัสปิลิเกต้าขยับเข้ามาช่วยอีกเชลซีเล่นเกมรับได้แบบโอ้โหโคตรดีอ่ะ
perfect มาก
ดีมาก
คือแต่ละคนเนี่ยรู้หน้าที่ตัวเองและรู้
ครับ
ได้คำสั่งมาทำหน้าที่ตัวเองได้งานในละเอียดมาก
แล้ววันนี้พี่ตู้ดีมากพี่ตู้คือคือเก็บบอลได้คุณประเพชร
ถูกต้องครับ
นะใช้ใช้ความหนาความใหญ่ของตัวเองเนี่ยครองบอลได้บังบอลได้พักบอลได้มันก็โอเคคือพอถ้าเรามีหน้าที่ครองบอลได้เนี่ย
ครับ
บอลมันกลับมาหาเราช้าเพราะอย่างน้อยๆพี่ตู้เขายังเขายังแบบคลึงไว้ตรงนั้นเขาบังพิงไว้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มีประโยชน์พี่ตู้มีประโยชน์มาก
อ่าถือว่ามีประโยชน์มากนะครับพี่ตู้เกมนี้